คือเป็นแบบว่าผมตอบแล้วให้วินทายผมใช่ไหมหรือว่า
แล้วก็ใช่ทั้งคู่ยกพร้อมกัน
ได้เลยครับโอเค
ว่าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไร
ได้ครับ
แล้ววินต้องทายว่าไบรท์จะเลือกอะไรอย่าง
ได้ครับ
ได้เลยครับ
นี้เป็นต้นนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ item ที่ไบรท์ช็อปบ่อยที่สุดคืออะไร ระหว่าง 1 รองเท้า 2 กระเป๋า 1 รองเท้าหรือว่า 2 กระเป๋านะครับ1 2 3ยกครับ เรียบร้อยเฮ้ย ถูกรองเท้า
ครับผม
อ่ะถามพี่ก่อนทำไมถึงคิดว่าไบรท์ซื้อรองเท้าบ่อยสุด
รองเท้าเขาเยอะแล้วเขาเป็นคนชอบรองเท้าครับก็เลยคิดว่าเขาน่าจะแบบว่า เลือกรองเท้า
ใช่ครับเป็นคนจริงๆเป็นคนไม่ค่อยซื้อกระเป๋าครับกระเป๋ามีไม่เยอะแต่รองเท้าเนี่ยจะเข้าไปช็อปบ่อยมากอะไรเงี้ย
ยังไงครับ
ก็จะเลือกรองเท้าเยอะกว่าครับ
สไตล์ของรองเท้าที่ไบรท์ชอบเนี่ยชอบรองเท้าแบบ
ส่วนใหญ่เป็นพวกแบบว่าผ้าใบ หุ้มข้อ
sneaker
sneaker อะไรเงี้ยครับจะเป็นพวกอย่างนั้นครับ
ครับผมอ่ะโอเคข้อแรกถือว่ารู้ใจกันใช้ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า <laughs> คุณจะรู้ใจเขาหรือเปล่าเขารู้ใจคุณไปแล้วนะฮะ
ว่า
กดดันเลย
item ที่วินนะครับช็อปบ่อยที่สุดคือ 1. น้ำหอม 2. สกินแคร์ถ้าพร้อมนะครับ
โอ้โหผมยังไม่รู้เลย
1 2 3ยกครับ เฮ้ยถูกต้อง เฮ้ยน้ำหอม อ่ะยังไงทำไมคุณถึงคิดว่าเขาน่าจะชอบน้ำหอมบ่อยที่สุด
อืม ผมรู้สึกว่า คือน้ำหอมไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าน้องไม่น้องผิวดีอยู่แล้วน้องไม่ค่อยได้แบบน่าจะไม่ได้ต้องซีเรียสเรื่อง skincare เท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าน้องน่าจะได้ซื้อน้ำหอมมากกว่า
อ๋อคือผิวดีไม่น่าจะต้องบำรุงอะไรเยอะ
อืม ใช่ ผมเห็นเขาแบบบางวันแบบว่าออกมาแบบดูเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไงก็หน้าใสแต่นอนน้อยนอนเยอะเมื่อวานทำงานดึกก็ยังหน้าใสทุกวันอะไรเงี้ยครับ
คือเป็นคนที่แบบว่าเป็นผิวละเอียดนะ
อืม ผิวดีใช่ผิวดี
โชคดีมากยังไงน้ำหอมจริงหรือเปล่าครับ
ครับก็จริงๆถ้าให้เลือกระหว่างสองอย่างนี้ก็คงเป็นน้ำหอมแหละครับแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบน้ำหอมบ่อยขนาดนั้นอยู่แล้วครับผม
พี่วิน แต่ว่าถ้าเลือกคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหอมนะน้ำหอมแบบสไตล์วินเนี่ยคือต้องกลิ่นแบบไหนแบบสดชื่นหรือว่า
น้ำหอมมากกว่า
หวานหวานหรือว่ายังไง
กลิ่นหอมอะครับ
ครับผมครับผมนะใช่ครับน้ำหอมครับมันก็ต้องกลิ่นหอมอยู่แล้ว อะไรก็ได้ที่ขอว่าหอม
อ่าใช่ครับ
ลองดมแล้วก็ถูกใจเลยแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
ครับผมนะเอาล่ะข้อ3กันบ้างนะตอนนี้ยังไม่ผิดกันเลยนะยังถูกกันนะอันนี้ไม่ใช่ของใครเป็นพิเศษแต่ว่าต้องแยกกันตอบนะฮะ
นะครับโอเค
สองคนนี้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคิดว่าใครช็อปเก่งกว่ากัน1ไบรท์2วิน1 2 3ยกครับ เฮ้ยถูกต้อง เฮ้ยเจ๋ง ยังไงคุณนัดกันมาไม่ได้แอบดูสคริปต์ผมเปล่า
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดเลยครับ
ไม่ได้แอบดูสคริปต์ผมใช่ไหม
อันนี้ง่ายจริงๆอ่ะเป็นแบบว่า
ทำไมอ่ะ
เออ
คือน้องมันไม่ค่อยใช้เงิน
จริงเหรอวินทำไมล่ะ
ใช่ ผมอะไม่ค่อย
น้อง
ไม่รู้ครับไม่รู้จะใช้อะไร
เอาเงินไปเก็บที่ไหนมีที่เก็บยัง
น้องก็บอกถ้าใช้เยอะแล้ววันนี้จะรวยได้ไงน้องประหยัดมาโดยตลอดครับ
โอ้
จริงเหรอคือเขาไม่ช็อปเลยเหรอ
ไม่ช็อปไม่ช็อปเลย
ก็มีบ้างครับแต่ว่าผมเห็นเขาช็อปเยอะกว่า
คือถ้าเทียบ
ใช่
เขา
จำนวนเนี่ยคนนี้น่าจะถี่กว่า
อ่าใช่คือเขาต้องมาแต่ละวันว่าอุ๊ยวันนี้อยากได้นู่นว่ะมาอีกวันเอ้ยวันนี้อยากได้นี่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของที่เขาอยากได้ตลอด
ไม่เขา มีทุกอย่างแล้ว
ไม่ใช่
ผมไม่อยากได้
อ๋อคือเขาครบอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะก็คือช็อปทุกวันไหมถามจริง
ใช่
ก็เข้า Lazada บ่อยเหมือนกันครับแบบเข้าไปดูบางทีแบบบางวันไม่ได้รู้ว่าอยากได้อะไรเข้าไปก็ดูว่าเอ๊ะมันส่งอะไรมาให้เราเลือกซื้อบ้าง
ใช่ไหม
ใช่มันชอบเลือกมาให้ว่าแบบมีช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจช่วงนี้มีโปรอะไรเด็ดๆอะไรเงี้ยครับ
นะแล้วก็ชอบแบบติดเป็นนิสัยใช่ไหม
อืม อ่าใช่เราก็เลยเข้าบ่อย
จริงอย่างผมก็เป็นนะโดยเฉพาะพอเทคโนโลยีมาอย่างเงี้ยนะทุกนี้เราช็อปออนไลน์อย่างเดียวนะถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
นะโดยเฉพาะบน Lazada สะดวกและราคาถูกด้วย
อืมสะดวกใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับเอาล่ะต่อกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้เป็นของไบรท์นะครับ item นะครับที่ไบรท์อยากได้มากที่สุด ใน Lazada จะเป็นอะไรระหว่าง 1 สกินแคร์ 2 นาฬิกาครับ 1 สกินแคร์หรือว่า 2 นาฬิกานะครับที่คิดว่าไบรท์อยากได้นะครับ 1 2 3 ยกครับ เอ้ยอ้าวไม่ถูกกันแล้วเดี๋ยวก่อนวินตอบว่านาฬิกาทำไมอ่ะ
ไม่ก็เห็นเขาเพิ่งมาบ่นกับผมเองว่าอยากได้นาฬิกา เรื่องนี้
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะอยากได้นาฬิกามากกว่าสกินแคร์สิแต่ไบรท์ตอบสกินแคร์
เออก็เลยอยากนาฬิกามากกว่า
ใช่เมื่อเช้าเพิ่งรู้สึกว่าผิวหน้าแห้งเหลือเกินอยากจะได้มอยเจอไรเซอร์มาบำรุงซะหน่อยก็เลยเป็นสกินแคร์ครับวันนี้
ครับผมคุณไม่ได้แกล้งเขาใช่ไหม หรือว่าคุณคิดว่าเขาจะตอบนาฬิกาคุณเลยยกสวนเลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยนะ
หรอ
นะครับผมอ่ะโอเคข้อนี้ถือว่าผิดไปข้อแรกนะครับไม่เป็นไรนะครับมาที่ข้อที่ 5 กันบ้างนะครับ item ที่วินอยากได้มากที่สุดนะครับใน Lazada นะครับผม 12.12 นี้นะครับคิดว่าเป็นอะไรนะครับระหว่าง 1 กระเป๋า 2 หูฟัง 1 กระเป๋า 2 หูฟังนะครับ 1 2 3ยกกันไป เอาแล้วเอาแล้วไม่ตรงกันซะแล้วนะคุณคิดว่าเขาอยากได้กระเป๋ามากกว่าทำไมอ่ะ
เห็นเขามีหูฟังแล้ว
ก็มีหูทุกคนก็มีหูผมก็มีหูฟังอยู่แล้ว
ไม่ผมหมายถึงว่าเขามีหูฟังบลูทูธใช้อยู่แล้วก็เลยแบบ
ไม่อ๋อไม่ถึง อ๋อ
ไม่น่าจะต้องได้เพิ่มคนเรามีสองหูก็ฟังได้ทีละ
ใช่ไหมจะมีไปหลายๆอันทำไม
ใช่ก็เลยแบบน่าจะมีกระเป๋าดีกว่าเผื่อได้สลับเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
เอาเหรอสรุปไม่ใช่คุณอยากได้หูฟังเพิ่ม
เพราะว่าหูฟังผมเนี่ยแบตมันเสื่อมพอดี
อ๋อ
ผมก็เลยแบบว่า <laughs> อยากได้หูฟังอันใหม่
เหมือนคุณเอาคืนเขาเนี่ย
ไม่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 
ไม่มีเรื่องความแค้นนะ
ไม่ ครับอันนี้เป็นความจริงครับ
อันนี้อัปเดต
ตอบจริงครับ
เป็นเรื่องอัปเดตเกินไป
อ๋อหูฟังคือช่วงนี้แบตเริ่มเสื่อมแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้า12 12จะถึงนี้น่าจะ
หูฟังดีกว่า
อยากได้หูฟังมากกว่านะครับโอเค ผิดไปหนึ่งข้อนะครับข้อสุดท้ายมาดูกันนะครับว่าจะรู้ใจกันหรือเปล่านะครับ คิดว่าสองคนนี้นะฮะใคร ช็อปหนักนะฮะกับ Lazada 12 12 มากกว่ากันนะฮะ1ไบรท์2วินนะคิดว่าวันที่12 12เนี่ยนะใครจะช็อปหนักกับแคมเปญนี้มากกว่านะครับ
ได้เลยครับ
1ไบรท์2วินนะครับ1 2 3ยกครับ เฮ้ย วินอันนี้ตอบตรงกันถูกต้อง
อ่า
ทำไมถึงคิดว่า
เพราะว่าเขาบอกเขาจะซื้อหูฟังหูฟังมันก็ค่อนข้าง มีราคาเหมือนกัน <laughs> ก็เลยคิดว่า น่าจะโดนเยอะกว่า12 12นี้
ใช่ครับเพราะว่าผมรอแคมเปญนี้เลยครับตั้งใจที่จะรอเก็บทุกอย่างไว้ในตะกร้าก่อนแล้ววันที่ 12เนี่ยผมจะช็อปอย่างเต็มที่แน่นอนครับผม
อันคืออันมาหลายเดือนเพื่อมาแคมเปญนี้
เพื่อมารอแคมเปญนะมันก็ต้องรอวันแล้วก็แคมเปญพิเศษแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
นั่นเองนะครับผมสรุปแล้วนะกับมินิเกมของเรานะกับการทดสอบความรู้ใจนะก็6ข้อนะตอบผิดไป2นะรู้ใจกันถึง4คะแนนปรบมือ นะครับสุดท้ายแล้วนะฮะอยากให้นะฮะไบรท์วินนะครับฝากอะไรกับทุกท่านหน่อย นะกับแคมเปญนี้นะฮะ
ได้ครับก็ 12.12 Lazada Grand Sale รอบนี้นะครับเรามีทั้งคูปองลดเยอะมากมีคูปองส่งฟรีมี cashback 10% ใน LazMall แล้วก็อย่างที่บอกเคล็ดลับของผมนะครับอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ 5 ทุ่ม
ครับ ใช่ครับ ครับ
50 กดเก็บสินค้าไว้ก่อนเที่ยงคืนปุ๊บเช็คเอาท์เลยของจะได้ไม่หมดนะครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับ Lazada 12.12 Grand Sale ส่งท้ายปีนะครับเพราะว่าคูปองเนี่ยเขาแจกเยอะจริงๆครับแจกคูปอง 1,212 บาทด้วยใช่ไหมครับทุกเที่ยงนะครับจนถึงวันที่
ครับ
12 ถูกไหม12
14
12 ถึง 14 3 วันเต็มๆนะฮะ
12 ถึง 14 ครับ 12 ถึง 14ครับผม
นะมีเวลาให้ได้ช็อปกัน
ครับผม
ใช่ครับ
นะ12 13 แล้วก็ 14 ธันวาคมนี้นะ
ครับผม
ครับ
ครับกับ Lazada 12 12 นั่นเองนะครับผมและนี่คือไบรท์
ครับ
วชิรวิชญ์และวินเมธวินครับ